เรื่องเล่าจากหลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ ปอบพระศร
ประเทศไทยเราศาสนาอันเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจคือศาสนาพุทธศาสนาที่แทบทุกคนในประเทศนี้ยกให้เป็นศาสนาประจำชาติด้วยว่าแนวทางการปฏิบัติตนหลักคำสอนที่เน้นให้เดินทางสายกลางไม่เคร่งหรือหย่อนจนเกินไปทำให้ใครก็ตามที่นับถือศาสนาพุทธตั้งอยู่ในความสบายกายและใจเนื่องจากไม่มีกฎข้อบังคับที่ทำให้อึดอัดไม่จำเป็นต้องเข้าวัดทุกวันพระ ไม่จำเป็นต้องแบกรับเอาคำสอนหรือบทสวดมาเป็นข้อยึดติดคิดแต่เพียงแค่ว่าทำดีย่อมเป็นผลดีทำชั่วย่อมก่อให้เกิดกรรมตายไปแล้วก็ต้องไปชดใช้กรรมในอบายภูมิเรียกว่าให้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่นั่นคือศาสนาพุทธที่แท้จริงและเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ต้องการสื่อสารให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจถึงแก่นไม่ต้องการให้หลงไหลหรือเข่งจนสายป่านแห่งชีวิตตึงจวนเจียนจะขาดแล้วเนื่องจากความไม่ตึงไม่หย่อนของหลักศาสนานั้นเองทำให้คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธ รับเอาอะไรหลายๆอย่างจากหลากหลายศาสนาหรือความเชื่อเอามาปะปน และตั้งตนให้เป็นหนึ่งในความศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์คาถารูปหล่อองค์เทพ พระเครื่องของขลังเครื่องรางรวมไปถึงผีสางนางไพรซึ่งเอามาหล่อหลอมรวมกับหลักธรรมคำสอนโดยไม่มีใครห้ามเป็นลายลักษณ์อักษรดังเช่นเรื่องราวของหลวงพ่อสอนพระรูปหนึ่งที่เดินทางมาจากแดนดินถิ่นอีสานโดยการธุดงค์ กว่า10 ปีบวกๆที่หลวงพ่อสอนดำรงสถานะเป็นพระลูกวัดของที่นี่วัดประจำหมู่บ้านในภาคเหนือแห่งนี้ มันก็ไม่ได้ดูเป็นปัญหาอะไรเพราะคนไทยเราก็ใจดียินดีต้อนรับคนต่างถิ่นไม่ว่าจะมาจากที่ไหนอยู่แล้วขอแค่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนพื้นที่จะมาจากดินแดนใดก็ไม่เป็นปัญหาช่วงแรกๆที่หลวงพ่อสอนมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรจริยวัตรของท่านเป็นที่น่าเลื่อมใสสงบเสงี่ยมพูดน้อย วางตัวเป็นพระสงฆ์ที่ดี แต่นานวันเข้าท่านก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่จากการเทศน์ไม่ใช่จากการดำรงอยู่ในข้อปฏิบัติแต่เป็นจากการที่ท่านมีคาถาอาคมเข้มขลังเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นขณะที่บ้านหลังหนึ่งทำบุญประจำปีเจ้าบ้านนิมนต์พระที่วัดนี้รวมกับวัดใกล้เคียงเป็นจำนวน9 รูปหลวงพ่อสอนก็เป็นหนึ่งในนั้นพิธีการทุกอย่างเป็นไปด้วยความปกติจนกระทั่งถึงตอนที่มัคคทายกถวายข้าวพระจู่ๆหญิงสาวน้อยนางหนึ่งก็เกิดอาการเกลี้ยกล่อมด่าทอคนในงานเสียงดังสนั่น ไอ้พวกจันไรพวกมึงพาไอ้โล้นพวกนี้เข้ามาทำอะไรที่บ้านของกู ทั้งพระทั้งโยมพากันแตกตื่นตกใจเนื่องด้วยสาวน้อยนางนั้นปกติแล้วเป็นคนเรียบร้อยไอ้จะให้ชี้หน้าด่าทอคนอื่นนั้นไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้เจ้าตัวเองขนาดโดนพ่อแม่หรือคนรู้จักตำหนิยังมีอาการเบะปากน้ำตาคลอด้วยซ้ำมีหรือจะกล้าไปด่าคนอื่นเขานำซ้ำแต่ละคำที่เปล่งออกมาอย่างรุนแรงหยาบคายขั้นสุดเสียด้วยฮะอะไรกันนางลำดวนทำไมพูดแบบนั้นนั่งลงเร็วขอโทษเสียประเดี๋ยวจะเป็นบาป แม่ของสาวเจ้าเอ่ยถามและปรามด้วยอาการตระหนกแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อสาวลำดวนหันควับมาถลึงตาใส่สำยังฟาดฝ่ามือใส่ใบหน้าแม่บังเกิดเกล้าดังเพี้ยเล่นเอาหน้าแม่สะบัดล้มฟุบลงกับพื้นอย่ามาสะเอะสั่งสอนกูอีเด็กเมื่อวานซืนกูแก่จนเป็นแม่มึงได้แล้วนะ หยุดนะอีลำดวนตาจอมเจ้าของบ้านที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างตั้งแต่แรกเริ่มเกิดเดือดดาลลุกขึ้นชี้หน้าด่าสาวลำดวนการกระทำอันเป็นบาปมหันต์ลูกสาวอายุเพียง17ทำร้ายบุพการีเช่นนี้ไม่พ้นต้องกลายเป็นเปรตอย่างแน่แท้มึงเป็นหาอะไรผิดเดือนหรือยังไงถึงทำกับแม่มึงแบบนั้น มึงนั่นแหละหุบปากไปเลย ไอ้จอมไอ้ลูกทรพีกูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนสอนมึงจงปากจะฉีกถึงรูหูว่าไอ้ล้นพวกนี้เลี้ยงยังไงมันก็ไร้ประโยชน์กลับข้าวกลับปลาที่เอามาประเคนให้พวกมันเอาไปให้หมากินเสียยังจะดีกว่าตาจอมถึงกับตาเหลือกลานเขาอ่อนทรุดลงกับพื้นอากับกิริยาที่เกรี้ยวกราดด่าทอจนแกต้องเจ็บแสบถึงแก่นเช่นนี้การแสดงออกว่าเกลียดพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจนเข้าใจไม่สนใจจะเกรงกลัวบาปกรรมนี่ไม่มีใครเลยนอกจากยายจันแม่ของตนซึ่งลาโลกไปเมื่อปีไกลนี่แสดงว่าวิญญาณยายจันที่คิดว่าไปใช้กรรมอยู่ตามภพภูมิของตนยังไม่ไปไหนกลับมาเข้าร่างของสาวลำดวนแสดงอภินิหารให้เห็นกลางวันแสกๆอยู่ตอนนี้อย่างนั้นหรือ ฮะ แม่ กูเองยายจันในร่างลำดวนตอบเสียงเหี้ยมก่อนจะหันไปทางพระสงฆ์องค์เณรที่นั่งสับสนกับเหตุการณ์อยู่ตรงหน้าทำอะไรไม่ถูกไปเลยนะออกไปเสียจากบ้านกูแต่แล้วอาการเกรี้ยวกราดที่ประทุอยู่นั้นก็ต้องชะงักกันเมื่อยายจันมองไล่ตามพระแต่ละรูปแล้วไปเจอเอาหลวงพ่อสอนที่นั่งหลับตาสงบนิ่งอยู่เกิดความเงียบอยู่นานต่างคนต่างนิ่งจนกระทั่งหลวงพ่อลืมตาแล้วขยับทำท่าจะลุกขึ้นยืนยายจันถอยกรูดสะดุดเอาคนข้างหลังจนตัวเองล้มหงายอย่าอย่ากลัวแล้วกลัวแล้วยายจันในร่างสาวลำดวนร้องลั่น ยกมือไหว้ปรกปลกแสดงออกถึงความหวาดกลัวหลวงพ่อร้องขอขวดน้ำที่ยังไม่เปิดดื่มจากพระรูปข้างๆนำมาจรดริมฝีปากขมุบขมิบเสกเป่าคาถาแล้วสาดใส่สาวลำดวนเท่านั้นเองสาวน้อยหวีดร้องสุดเสียงราวกับกำลังเจ็บปวดแสนสาหัสครู่เดียวก็ฟุบแน่นิ่งเสร็จแล้วท่านก็ร้องสั่งให้นำตัวสาวน้อยไปปฐมพยาบาลให้ฟื้นคืนสติเสียเมื่อสาวน้อยลืมตาตื่นขึ้นมามีอาการหวาดผวาบอกว่าเมื่อตอนที่มัคคทายกเปล่งวาจาถวายข้าวพระ จู่ๆเธอก็เห็นหญิงชราหลังงุ้มซึ่งจำได้ว่าคือยายจันแม่เจ้าของบ้านเดินหน้าบึ้งตึงลงมาจากชั้นบนเดินมาถึงก็ยื่นหน้ามองพระแต่ละรูปทั้งสบถกลดาด้วยความโมโหจังหวะนั้นเองยายจันเกิดหันมามองตน และพุ่งเข้าใส่จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยนั่นเป็นเหตุการณ์แรกที่หลวงพ่อสอนสร้างชื่อในนามพระผู้มีอาคมเข้มขลังหลังจากนั้นไม่นานก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอีกเมื่อมีคนแก่ในหมู่บ้านล้มตายลงเป็นใบไม้ร่วงทุกๆวันจะต้องมีเสียงร้องห่มร้องไห้ดังมาจากบ้านหลังนั้นหลังนี้ไม่เว้นแต่ละวันสาเหตุก็เนื่องมาจากบุพการีที่ลูกหลานเฝ้าดูแลมาเป็นเวลานานตื่นเช้ามาก็นอนตัวแข็งทื่อเยี่ยวราดตาเหลือกอยู่บนฟูกบางคนตายทั้งๆที่ลูกหลานนอนเฝ้าอยู่ข้างๆแต่กลับไม่มีใครรู้เรื่องนอกจากบ้านผู้ใหญ่จะเป็นเดือดเป็นร้อนเพราะคนในปกครองของตนตายแล้วเป็นว่าเล่นวัดเองก็ไม่ต่างกันเมรุเผาถึงกับแตกร้าวเพราะเผาศพทุกวันชนิดเก็บกระดูกศพนี้เสร็จศพต่อไปก็เอามาตั้งรอเผาถ่านยังร้อนระอุอุ่นๆอยู่เลยด้วยซ้ำทางแก้ไขที่ทำได้ในตอนนั้นก็คือต้องก่อเชิงตะกอนลอยสำหรับเผาศพที่จอรอคิวพระเณรสวดอภิธรรมกันไม่มีเว้นว่างกองเถ้าถ่านจากการเผาศพเปลี่ยนลานกว้างให้กลายเป็นเตาเผาถ่านขนาดยักษ์ดูน่าอดสูกระดูกผู้วายชนเก็บกันไม่ทันลูกหลานคุ้ยเขี่ยเอาไปเฉพาะที่หาเจอเรียกว่ากองทับถมกันอยู่แบบนั้นไม่รู้ของใครเป็นของใครหลายคนเชื่อว่าเกิดจากโรคระบาดที่ยังไม่ทราบชนิด มันชักจะไม่ดีแล้วนะผู้ใหญ่หมู่บ้านเราเกิดอาเพศเสียแล้วกระมังขืนยังปล่อยไว้แบบนี้มีหวังได้กลายเป็นหมู่บ้านร้างแน่ๆข้าจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาท่านสมภารซะก่อนลองช่วยกันหาทางดูข้าว่ามันไม่ใช่โรคระบาดอย่างที่เข้าใจกันหรอกมันต้องเป็นอย่างอื่นผู้ใหญ่บ้านกับลูกน้องคนสนิทปรึกษากันน่าเกลียดว่าแล้วทั้งสองก็ตรงไปพบท่านสมภารเจ้าวัดเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ มันเป็นอำนาจชั่วร้ายที่ปกคลุมหมู่บ้านนี้มีคนชักนำมันเข้ามาต้องกำจัดคนคนนั้นที่เป็นต้นตอของเรื่องเลวร้ายทั้งหลาย ใครหรือครับหลวงปู่ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยถามน่าเกลียดคำพูดของท่านสมภารเจ้าวัดแทบจะไม่แตกต่างจากที่ตนคิดเอาไว้แม้แต่น้อย ประเดี๋ยวอาตมาจะจัดการเองท่านสมภารบอกเท่านั้นแล้วหันไปร้องสั่งเด็กวัดที่นั่งอยู่ด้านนอกกุฏิไปเรียกท่านสอนมาพบข้าที กลับไปกันก่อนเถิดอีกไม่นานเรื่องนี้ก็จบแล้วประโยคหลังท่านหันมาบอกกับผู้ใหญ่บ้านบ่ายวันเดียวกันนั้นเองเด็กวัดที่รับใช้สมภารก็วิ่งกระหืดกระหอบมาที่ตลาดเวลานี้เป็นปกติที่เขาจะออกมาซื้อหาขนมนมเนยกินตามประสาเด็กเพียงแต่ครั้งนี้เขามีท่าทีแปลกไปอาการตื่นตระหนกของเด็กวัดยังส่งผลให้คนทั้งหลายที่นั่งอยู่ในร้านเจ๊ฮวงสงสัย หลวงพ่อสอนหลวงพ่อสอนเป็นปอบ เด็กวัดคนนั้นบอกว่าเขาแอบได้ยินการสนทนาที่ตรึงเครียดระหว่างท่านสมภารและหลวงพ่อสอนเนื้อหาหลักๆที่จับใจความได้คือให้หลวงพ่อสอนออกจากหมู่บ้านนี้ไปเสียมิเช่นนั้นท่านสมภารต้องกำจัดให้สิ้นซากกำจัดทั้งตัวหลวงพ่อและปอบร้ายที่สิงสู่อยู่ในตัวของหลวงพ่อสอนเพื่อความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านที่เหลืออยู่แต่ตัวหลวงพ่อสอนกลับปฏิเสธเสียงแข็งยืนยันว่าตนไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำเหตุใดเจ้าอารามจึงใส่ร้ายป้ายสีให้พระเช่นตนเป็นผีร้ายไปเสียหรือจะเกิดอิจฉาริษยาที่ชาวบ้านซึ่งเคยให้ความเคารพต่อสมภารเบนเข็มมาที่ตนท่านสมภารโกรธเกลียดที่ตนแย่งเอาชื่อเสียงทั้งหมดมาได้ในเวลาไม่นานนั่นเองราวกับเป็นการดูหมิ่นเจ้าวัดซึ่งรั้งตำแหน่งนี้มาเป็น10 กว่าปีสมภารโมโหจนหน้าแดงกล่ำจ้องเขม็งแผ่ความมาดไร้ใส่หลวงพ่อสอนแต่กลับชะงักหงายหลังตึงสำลักลิ่มเลือดโดยที่หลวงพ่อสอนไม่ได้กระทำสิ่งใดโต้ตอบเลยด้วยซ้ำ ไอ้ปอบร้าย <laughs> ดูเฉยๆไว้ก็ดีแล้วนะไอ้แก่หลวงพ่อใจคำรามในลำคอค่อยๆลุกขึ้นยืนจังกะท่านสมภารกระเสือกกระสนถอยหนีจนหลังชิดติดกับโต๊ะหมู่บูชาหลวงพ่อสอนกระโดดขึ้นคร่อมใช้มือทั้งสองข้างจับหน้าของพระชราเอาไว้ไม่ให้หันหน้าหนีแล้วสิ่งที่เด็กวัดซึ่งแอบดูอยู่เงียบๆคือเห็นท่านสมภารดิ้นคลุกคลักฟาดแขนฟาดขากับพื้นกุฏิดังโครมครามพักใหญ่ก็แน่นิ่งนั่นเองเขาจึงวิ่งออกจากวัดมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้ยินแบบนั้นต่างคนก็ต่างตกอกตกใจยกขบวนกันไปวัดเพื่อช่วยเหลือท่านสมภารส่วนหนึ่งแยกออกไปตามผู้ใหญ่บ้านแจ้งข่าวว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้วยามนี้แต่เมื่อพากันไปถึงวัดสิ่งที่เห็นกลับไม่เป็นอย่างที่คิดหลวงพ่อสอนกราบลงตรงหน้าท่านสมภารด้วยอาการนอบน้อมก่อนคลานเข่าถอยหลังออกมาส่วนตัวท่านสมภารก็เพียงแต่พยักหน้าน้อยๆท่านก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปกติดีทุกอย่างจะมีก็เพียงอาการกระแอมไอเล็กน้อยเท่านั้นหาได้มีลิ่มเลือดสาดกระเซ็นและตัวท่านนอนสิ้นท่าอย่างที่เด็กวัดบอกเลยแม้แต่น้อย อ้าวมาพบท่านสมภารหรือ ท่านคุยกับท่านเสร็จพอดีเข้ามาสิหลวงพ่อสอนเลิกคิ้วถามเมื่อเห็นคนนับสิบยืนออทำหน้าปั้นยากอยู่หน้ากุฏิ ท่านสมภารก็เดินออกมาจากกุฏิ ผ่านกลุ่มคนเหล่านั้นด้วยอาการสงบจังหวะนั้นหลวงพ่อสอนเหลือบมองมาที่เด็กวัดนิ่งแล้วเด็กน้อยก็ได้เห็นจู่ๆในตาของหลวงพ่อสอนก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงตาขาวเปลี่ยนเป็นสีดำสนิททั้งรอยยิ้มที่แสยะพเยอให้เห็นฟันแหลมคมคับปากเขาผวาเฮือกร้องลั่นถอยกรูดทันทีด้วยอาการไม่ระวังทำให้ก้าวพลาดลื่นถลายมาจากบันไดกุฏิคอหักตายทันทีชาวบ้านต้องแตกตื่นเป็นครั้งที่สอง เมื่อเห็นกับตาว่าจู่ๆเด็กวัดคนนั้นก็หวีดร้องสุดเสียงแล้วร่วงลงมาจากกระไดกุฏิลงไปคอหักตายอยู่เบื้องล่าง มันสับสนวุ่นวายไปหมด มีเรื่องอะไรกันท่านสมภารที่ยังคงนั่งหลับตานิ่งเอ่ยถามเสียงเรียบไอ้จ้อยน่ะขอรับท่านสมภารไอ้จ้อยมันตกกระไดตายแล้ว ฝากท่านสอนจัดการทีก็แล้วกันนะอาตมาไม่ค่อยสบาย ทั้งคำพูดและกิริยาของท่านสมภารทำให้ชาวบ้านแปลกใจขั้นสุดเด็กวัดที่รับใช้ท่านมานาน ตายอยู่หน้ากุฏิแต่ท่านกลับไม่ตกใจหรือเสียใจเลยแม้แต่น้อยเพียงแต่ฝากฝังให้หลวงพ่อสอนจัดการและท่านก็เอนกายนอนหลับตาพริ้มเท่านั้นจังหวะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็มาถึงพอดีได้รับรู้เรื่องราววุ่นวายต่างๆจึงสั่งให้ลูกน้องคนสนิทร่วมกับชาวบ้านเคลื่อนย้ายร่างไร้วิญญาณของเด็กวัดไปยังศาลาซึ่งตอนนี้ก็มีโลงศพของชาวบ้านตั้งอยู่ก่อนแล้วเช่นกัน ส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านจะขอพบท่านสมภารเนื่องจากจะต้องสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพื่อเป็นข้อมูลหากทางการต้องการคำตอบแต่กลับต้องผิดหวังเมื่อท่านสมภารบอกแต่เพียงว่าท่านไม่สบายมีเรื่องอะไรให้สอบถามกับทางหลวงพ่อสอนได้เลยท่านมอบอำนาจให้หลวงพ่อสอนควบคุมดูแลวัดนี้แล้ว มันแปลกๆนะเรื่องนี้เมื่อตอนสายหลวงปู่ก็ยังคุยกับเราดีๆอยู่เลยแล้วทำไมอยู่ดีๆมาเจ็บป่วยได้กระทันหันแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านปรึกษากับลูกน้องคนสนิททั้งคู่เมื่อมองไปยังศาลาที่เห็นอยู่ลิบๆหลวงพ่อสอนเดินออกมาพอดี กูว่าพระสอนนี่แปลกๆอยู่นะความรู้สึกบางอย่างบอกกูว่าพระรูปนี้ไม่ธรรมดาเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆหลวงพ่อสอนที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตรหยุดกึกจากตอนแรกที่ก้มหน้าก้มตาเดินเนิบๆพระจากอีสาน ค่อยๆหันมามองทั้งสองช้าๆด้วยสายตาเย็นชาใบหน้าเรียบเฉยแต่กลับสร้างความหวาดหวั่นให้คนทั้งสองอย่างไม่ทราบสาเหตุอาการร้อนๆหนาวๆบังเกิดขึ้นราวกับทั้งคู่จะจับไข้จะด้วยความเครียดที่ก่อกลุ่มสมองมานานหรือเพราะแสงแดดยามบ่ายแก่ตกกระทบอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้ผู้ใหญ่บ้านมองเห็นว่ามีเงาร่างของชายชราแต่งกายด้วยชุดสีดำสนิทปล่อยผมเผ้างอกขาวรุงรังซ้อนทับร่างของหลวงพ่อสอนอยู่หนำซ้ำไม่ว่าจะทั้งกระพริบตาทั้งสลัดหน้าอย่างไรภาพนั้นก็ไม่หายไปเงาร่างของชายชราก็คงยังปรากฏทับซ้อนราวกับสิงร่างของหลวงพ่อสอนอยู่เช่นนั้นจนนานระยะหนึ่งแล้วจึงเลือนหายไปเองพร้อมๆกับที่หลวงพ่อสอนบ่ายหน้าเดินกลับกุฏิของท่านตั้งอยู่เป็นหลังสุดท้ายห่างไกลจากพระรูปอื่นไอ้มิงผู้ใหญ่บ้านเรียกชื่อลูกน้องคนสนิทเบาๆมึงอยู่ที่นี่ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคืนนี้กูจะไม่อยู่อ้าว แล้วผู้ใหญ่จะไปไหน กูจะไปตามคนมาช่วยกูว่าเรื่องราวร้ายๆทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันน่าจะมาจากตัวพระสอนนั่นแหละหลวงปู่ก็ดูท่าจะช่วยอะไรไม่ได้เสียแล้วมึงอยู่ที่นี่ระวังตัวด้วยก่อนแล้วกันปืนอย่าให้ห่างตัวเจออะไรไม่ชอบมาพากลมั่นใจว่ามันไม่ใช่สิ่งดี มึงยิงได้เลยกูอนุญาตผู้ใหญ่บ้านกำชับฝากฝังเป็นที่เรียบร้อยก็เร่งกลับบ้านเตรียมตัวไปทำธุระสำคัญที่ว่า แกสั่งลูกเมียเอาไว้ว่าจนกว่าแกจะกลับมาห้ามไม่ให้ใครออกจากบ้านการงานแกฝากกับนายมิ่งเอาไว้แล้วไม่จำเป็นก็ไม่ต้องยุ่มย่ำ
แล้วพี่จะไปไหน
เมียผู้ใหญ่เอ่ยถามด้วยความเป็นกังวลไปขอให้อาจารย์แผนมาช่วยผู้ใหญ่บอกเท่านั้นก็ลงบาตรและขับรถมาสด้าคันเก่าออกไปด้วยความรีบร้อนทั้งลูกและเมียได้แต่มองตามท้ายรถที่แล่นจากไปท่ามกลางควันดำที่ค่อยๆจางลงทุกทีก่อนจะผุบหายเข้าไปในเรือนปิดประตูลงก่อนตามคำสั่งของผู้ใหญ่บ้านอย่างเคร่งครัดค่ำนั้นพระลงจากศาลาสวดพระอภิธรรมศพสองศพคือศพของชาวบ้านและของเด็กวัดผู้โชคร้ายแต่มีพระสองรูปที่ไม่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ หนึ่งคือท่านสมภารที่บอกว่าป่วยและเอาแต่นอนตั้งแต่ช่วงบ่ายสองคือหลวงพ่อสอนที่บอกว่ารู้สึกตัวรุมๆเช่นกันหน้าที่สวดศพในคืนนั้นจึงต้องนิมนต์พระจากวัดใกล้เคียงเข้ามาเสริมให้ครบจำนวนกลางดึกในคืนนั้น ขณะที่คนบนศาลานั่งเล่นไฮโลถั่วโปเป็นเพื่อนศพจู่ๆบรรยากาศก็เย็นเยียบหนาวสะท้านอย่างเป็นปริศนาเสียงหมาหอนโหยหวนดังลากยาวตั้งแต่กุฏิท้ายวัดของหลวงพ่อสอนไล่มาเรื่อยๆผ่านศาลาไปทางหน้าวัดโดยไม่เห็นต้นตอใดๆก็จะมีเพียงฝูงหมาเรือนสิบที่วิ่งกรูโกงคอหอนใส่อากาศธาตุราวกับกำลังไล่กวาดไล่เห่าอะไรบางอย่างเสียงมันดังออกมาจากวัด ที่บ้านผู้ใหญ่ขณะที่ลูกเมียของผู้ใหญ่บ้านพากันนอนหลับไหลจู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อแว่วเสียงคนเดินย่ำเท้าหนักๆขึ้นไปบนกระไดเรือน แล้วก็เป็นเสียงเหมือนพยายามจะเปิดประตูอยู่พักใหญ่แต่เนื่องจากติดด้านในจึงไม่สำเร็จ นวล นวลเอ้ยเปิดประตูให้พี่ที เสียงนั้นเมียผู้ใหญ่มั่นใจว่าเป็นเสียงผัวตนแน่ๆเพียงแต่มันเยือกเย็นจนน่าขนลุก ลูกสาววัย8 ขวบสะดุ้งตื่นเช่นกันเด็กน้อยครางเบาๆว่าพ่อมาแล้วผู้เป็นแม่รีบเอามือปิดปากเป็นสัญญาณบอกให้เงียบ ใช่แล้วนะมนเปิดประตูให้พ่อหน่อยลูกตื่นแล้วไม่ใช่หรือ ระยะห่างจากห้องนอนไปถึงประตูหน้าบ้านไม่ใช่เพียงแค่เมตรสองเมตรไม่มีทางที่ผัวของนางจะได้ยินเสียงอู้อี้ของลูกสาวเป็นแน่เสียงของผู้ใหญ่ร้องเรียกอยู่นานก็เงียบไปต่อมาพื้นห้องนอนก็สะเทือนดังลั่น เหมือนถูกกระแทกจากด้านล่าง เปิดประตู เปิดประตูให้กู เสียงของใครคนหนึ่งที่ก้าวร้าวและดุดัน คำรามมาจากด้านล่างเด็กน้อยตกใจสะดุ้งเฮือกร้องไห้จาก ผู้เป็นแม่พยายามปลอบประโลมเอี้ยวตัวมองผ่านร่องไม้กระดาน ภาพที่เห็นคือหลวงพ่อสอน ในสภาพผิวหนังเหี่ยวย่นมีอักขระเต็มตัวตาแดงก่ำ จ้องสวนขึ้นมาราวกับรู้ว่านางแอบอยู่ตรงนั้น ทันทีนั้นเองมีลำแสงสว่างวับพุ่งปราดกระแทกร่างของหลวงพ่อสอนกระเด็นหายไป นวล เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงผู้ใหญ่บ้านร้องถามดังลั่นพร้อมๆกับร่างที่กำยำของแกพุ่งปราดเข้าที่ใต้ถุนบ้านแกแหงนหน้าร้องสั่งเมียเข้มว่าไม่ต้องเปิดประตูออกมาจนกว่าจะเช้าจากนั้นแกก็ปลุกหายไปในทิศทางที่ร่างของหลวงพ่อสอนกระเด็นหายไป ทางนี้อาจารย์ ไอ้ผีบ้านั่นมาอยู่ตรงนี้ ขัดคำของผู้ใหญ่บ้านก็ตามมาด้วยเสียงปืนแผดดังสองนัดติดทั้งแม่ทั้งลูกกอดกันตัวกลมดิกอาการหวาดผวา ผู้ใหญ่บ้านและอาจารย์เพ่นวิ่งตามร่างในผ้าเหลืองไปติดๆเส้นทางที่ผีร้ายมุ่งหน้าไปไม่ใช่ที่ไหน มันคือวัดประจำหมู่บ้านจังหวะหนึ่งผู้ใหญ่บ้านคนเดียวอาศัยความเจนจัดในการใช้ปืน ยิงใส่เงาตะคุ่มท่ามกลางความสลัวรัง ซึ่งเสียงปืนที่แผดลั่นก็ตามมาด้วยเสียงร้องโอดโอยของใครคนหนึ่ง แน่แล้วปอบร้ายต้องคมกระสุนเข้าแล้วไม่ต้องสงสัย แต่เมื่อไปถึงจุดนั้นกลับไม่พบร่างที่นอนแอ่งแม้งจมกองเลือดอย่างที่คิดพบเพียงเลือดเน่าดำสนิทกองโตแสดงว่าต้องถูกจุดสำคัญเป็นแน่เพียงแต่มันไม่ใช่มนุษย์จึงยังไม่ตายเสียงหมาเห่ากันโชคดังห่างออกไปเรื่อยๆ ผู้ใหญ่รู้ว่ามันต้องกลับไปที่วัดจึงตัดสินใจพาอาจารย์แผนไปดักรอมันเสียก่อน เอาอะไรกันผู้ใหญ่ เอาอาจารย์แผน ฉันไหว้จ้ะ นายมิ่งเห็นผู้ใหญ่บ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาก็ร้องถามด้วยความตกใจและเมื่อเห็นว่าใครมาด้วยก็ค้อมตัวลงไหว้ด้วยอาการนอบน้อม ไอ้มิ่ง มึงไปดูหลวงปู่สิว่ายังอยู่ดีไหม ผู้ใหญ่ร้องสั่งพร้อมทั้งเร่งพาอาจารย์แผนตรงไปยังกุฏิของหลวงพ่อสอน ไม่ลืมที่จะร้องเรียกขี้เมาวัยหนุ่มบนศาลาตามมาด้วย 2-3 คนไปถึงก็พบประตูกุฏิปิดเงียบแต่ตามขั้นบันไดมีรอยเลือดกองเป็นทางยาวขึ้นไปในกุฏิ มันเป็นเลือดเน่าที่ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง อาจารย์แผนร้องสั่งให้ชายฉกรรจ์ที่ตามมา เร่งเอาไม้หลักที่ลงอักขระไว้ปักตามมุมทั้งสี่พร้อมทั้งให้ผู้ใหญ่กลั้นใจโยงสายสิญจน์เชื่อมต่อกันปลายด้านอาจารย์แผนกำเอาไว้ส่วนมืออีกข้างก็อุ้มหม้อดินที่ลงอักขระเอาไว้ปากก็บริกรรมคาถาเสียงดังระงมหน้าเกรงขำเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ขณะที่อาจารย์แผนกำลังหน้าดำคร่ำเครียดการท่องบนพระคาถาประตูกุฏิเปิดผางออกพร้อมๆกับร่างทะมึนของพระเจ้าของกุฏิที่อยู่ในสภาพผิวหนังเหี่ยวย่นดำคล้ำเป็นซากศพก้าวออกมายืนทะมึนอยู่ด้านนอกปอบหลวงพ่อสอนกระโดดพรวดเดียวหมายจะลงมาทำร้ายคนทั้งหมดแต่กลับกระเด็นหงายท้องดังถูกถีบสวนไม่สามารถก้าวข้ามเขตแดนสายสิญจน์ออกมาได้แม้จะพยายามพุ่งออกไปทางไหนก็มีอันต้องกระเด็นกลับมาอีกเช่นเคยตอนนี้ปอบร้ายในร่างผู้ทรงศีลไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้ว อาจารย์แผนเพิ่มระดับเสียงท่องคาถาให้ดังและกร้าวขึ้นปอบหลวงพ่อสอนมีอาการสั่นสะท้อนร้องโอดโอยทรุดลงกับพื้นหน้ากุฏิด้วยความเจ็บปวด มาอาจารย์แผนตะคอกเสียงดังร่างของปอบหลวงพ่อสอนกระตุกวูบและทรุดลงฟุบหน้ากับพื้นแน่นิ่งหม้อดินใบเขื่องในอ้อมแขนของอาจารย์ผู้เรืองเวทสั่นอย่างแรงอยู่ครู่ใหญ่ดังมีอะไรอยู่ในนั้นครู่เดียวก็หยุดนิ่งอาจารย์แผนเร่งใช้ผ้าขาวปิดปากหม้อท่องคาถากำกับและมัดสายสิญจน์ทับอีกชั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่นายมิ่งวิ่งเข้ามาบอกข่าวร้ายหน้าซีดเผือด สมภารเจ้าวัดมรณภาพแล้วท้องบวมเป่งเลือดออกปากออกจมูกหน้าสยดสยองอาจารย์แผนบอกว่าหลวงพ่อสอนเป็นพวกเล่นมนต์ดำคุณไสยแต่ควบคุมไม่ได้ ที่สุดก็เข้าตัว ทำให้กลายเป็นปอบร้ายไปเสีย คำบอกเล่าของอาจารย์แผนได้รับการยืนยันเมื่อคนทั้งหมดบุกขึ้นไปบนกุฏิพบว่ามีโต๊ะหมู่บูชาของดำตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง น้ำซ้ำในห้องยังอบอวลไปด้วยกลิ่นเน่าซึ่งมีที่มาจากเศษชิ้นเนื้อของสัตว์ต่างๆที่ซุกซ่อนอยู่ตามซอกนั้นหลืบนี้คนที่ขึ้นไปดูต้องออกมาอ้วกด้านนอกเพราะสุดจะทนไหวปอบร้ายถูกกำจัดแล้วแม้หมู่บ้านนี้จะพบกับความหวาดหวั่นมาไม่น้อยแต่หลังจากนี้จะไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นอีกอาจารย์แผนรับรองไว้เช่นนั้น